ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับการดำเนินคดีกับคุณน็อตกองสลากพลัสหลังตำรวจปคบนั้นได้รวบรวมสำนวนสั่งฟ้องจำนวนกว่า 2,500 แผ่นพร้อมผู้ต้องหา 2 คนก็คือคุณน็อตกับหุ้นส่วนอีก1คนนะครับเพื่อส่งให้กับศาลแขวง1พิจารณาสั่งฟ้องคดีของคุณน็อตเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือสำนักสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นได้สั่งฟ้องคุณน็อตโดยตรงนะครับซึ่งศาลจังหวัดนนทบุรีนั้นก็ได้พิจารณารับฟ้องไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ คุณน็อตก็ได้ถูก สั่งฟ้องอีกครั้งหนึ่งโดยพนักงานสอบสวนของตำรวจปคบนะครับหลังจากพบว่าเส้นทางทางการเงินการซื้อขายสลากออนไลน์บนแพลตฟอร์มกองสลากพลัสนั้นมีจำนวนกว่า 4,000 รายการทำให้ตำรวจนั้นต้องสืบหาพยานหลักฐานทั่วประเทศซึ่งตำรวจนั้นก็ได้รวบรวมมาทั้งหมด 384 คนในจำนวนนี้ครับมี 2 คนเป็นเยาวชนตำรวจนั้นได้แจ้งข้อหากับคุณน็อต2ข้อหาคือขายสลากเกินราคาและขายสลากให้กับผู้ที่มีอายุไม่ถึง 20 ปีโดยวันนี้ครับคุณน็อตกองสลากพลัสนั้นได้เดินทางมาพร้อมกับหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งพร้อมกับทีมงานทนายความเดินทางมาพบอัยการโดยออกมาเปิดเผยภายหลังว่ารู้สึกข้องใจกับการรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจว่าเอาข้อมูลของกลุ่มลูกค้ามาดำเนินคดีกับตัวเองอย่างไรได้มาโดยถูกต้องหรือไม่พร้อมยืนยันว่าตัวเองขายสลากตามราคาที่กฎหมายกำหนดโดยลูกค้ายินยอมจ่ายค่าดำเนินการตามที่ระบุเอาไว้ในการซื้อขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์กองสลากพลัสจึงขอต่อสู้คดีในชั้นศาลพร้อมตั้งข้อสงสัยอีกว่าทำไมตำรวจถึงรวบรวมพยานหลักฐานส่งฟ้องได้อย่างรวดเร็วเมื่อเปรียบเทียบกับการติดตามตัวผู้นำชื่อคุณน็อตไปแอบอ้างสร้างเพจ Facebook ปลอมหลอกลวงประชาชนทำไมจึงไม่รีบดำเนินคดีเมื่อคุณน็อตให้สัมภาษณ์กับสื่อเสร็จก็เดินทางกลับโดยทันทีโดยไม่ขอตอบคำถามสื่ออื่นๆอีกเลยทั้งนี้ก็ท่านผู้ชมครับในวันที่ 10 มีนาที่จะถึงนี้ทางอัยการก็ได้นัดคุณน็อตเข้ามานัดฟังคำสั่งฟ้องอีกครั้งหนึ่งเรามาลุ้นกันต่อไปครับว่าอัยการจะเห็นพ้องกับพนักงานสอบสวนสั่งฟ้องคดีนี้หรือไม่